วัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่บอยกับน้อง
ปั๊ม
น้องแบมแบมนะครับ ตอนนี้เราจะไปเล่นโหมดหลบหนีจากคุณปู่ที่ชั่วร้าย
อยู่ที่ไร
โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
จบเกมเหรอ
กดเข้าไปเลย
พอตอนจบเกมค่อยบอก
มาแบม เอาปกตินะ หนูมาหรือยัง อันนี้แบมเหรอ ไหนกระโดดให้ดูหน่อยสิ
ใช่
นี่หนูตัวสีอะไร
ใส่เสื้อสีชมพู
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว
พ่อแต่ว่าคุณตู่ช่วยอะไรทำนะ
เหรอ เขาอยู่ทางไหน
เขาจะเดินมาตาม
เขาจะเดินมาตามใช่ไหม
ห้ามโดนน้ำลายกับฟันปลอมเขาด้วย
โอ้ เขาไม่ให้โดนน้ำลายกับฟันปลอมด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเค ไปเลย
แต่ตอนนี้คุณตู่ไม่อยู่แล้วเพราะว่าคุณตู่นอนหลับ
คุณปู่นอนหลับใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย น่ากลัวจังเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นบันไดมาแล้วนะครับผม เฮ้ยแมม ลูกอะไรเนี่ย ซาลาเปาใช่ไหม
ไม่ขี้ฟัน
ซาลาเปาสีเขียว ขี้ฟัน
ใช่
วาย น่ากลัวจังเลย เฮ้ยจ้าเออ
เลเซอร์ มันไปไกลแล้วนะ
กระโดดเลยนะครับผม
มาแข่งกันแล้วว่าใครจะชนะก่อน
โย ก็พอนี่แหละ
มันจะชนะก่อนไปถึงกูแล้ว
อย่า อย่า เอ้ย เฮ้ย ใช่คุณปู่ไหมนั่น ใช่คนนี้ไหม
ใช่เขามีแฟนแล้ว หนูรู้นะแฟนเขาคือใคร
แฟนเขาคือใคร
คุณยายแกน้นี่
เอ ย น่ากลัวจังเลย เด็กน้อยจะไปไหน หนูมาเที่ยวเฉยๆค่ะ
นี่กระต่าย
อ้า พ่อตก
ไปกันแล้ว
เสียงเพลงใคร
ของพี่เบล
เบลล่าเสียงลงหน่อย
เมื่อกี้หนูเห็นพ่อเอาเสียงลงหนูก็เลยเสียงลงตาม
พอเสียงลงให้ดูนั่นนะ เสียงลงให้เบลล่านะ บอมันมัน ชึบมาแล้วแบมรอพ่อหน่อย เฮ้ย ลูกอะไรตกลงมาน่ะ
ข้าวโรดกับบรอกโคลี
เฮ้ย อ้า อ้าทำไมพ่อตกไปแบม
ก็มันมีหลุมให้ตก
โอเค โอเค มาแล้วจ้า วู้ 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 พ่อมาแล้วแบม
ก็รอด้วยนะ
เอาหนูอยู่ไหน
มาถึงนี่อยู่
เฮ้ยเจอฟันคุณ เจอฟันคุณตาแล้ว ว้าย แบมแบมอยู่ไหนแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลย
เอ้า หนูมาก่อนพ่อไม่ใช่เหรอ เฮ้ย คุณปู่นอนอยู่
อืมก็ไม่กระโดดยาก พ่อรอหน่อยนะ
โอเค โอเค รออยู่ รออยู่ เข้ามาเลย เฮ้ย เพื่อนไม่ไปเอื้อ แบมมาหรือยัง ว้าย ไม่ผ่านอีกแล้ว
เกมนี้มันกระโดดแล้วมันก็ลงเองตุ้มเลย
หนูต้องให้ หนูต้องให้มันถึงอันสีเหลืองๆก่อนลูกค่อยกระโดด หนูที่กระโดดแล้ว กระโดดไปยึบ เยี่ย
อันนี้เราเล่นเป็นนะ แต่มายากลหนูแพ้
ค่อยๆมาทางนี้กระโดดจึ๊บผ่านแล้ว
ก็ผ่านแล้ว
อ้าว เขาไม่ให้โดนรองเท้าตรงนี้แบบ
ใช่เพราะว่า เพราะว่ามันเหม็นไง
เหรอ
ถ้าเราเหยียบมันก็จะเหม็นตาม
เออ
หนูไปไกลแล้วนะ
รอหน่อยสิ
ได้ได้จะหาไม่เป็น หนู ทำตรงเส้นเป็นเล่นเกมเก่ง พอเล่นเกมเก่งไม่ได้
เหรอ โอเคพ่อมาแล้วหนูอยู่ไหน
หนูอยู่นี่
เฮ้ยคุณปู่นอนรอเราแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆค่อย
หนูไปเลยนะหนูไม่ต้องค่อยๆค่อยๆเหมือนพ่อนะ หนูไป
ๆเหรอ
ไป
ปื๊ดไปเลยเหรอ มาแล้วแมม เฮ้ยถึงไหนแล้ว กระโดด อันนี้เหรอเขาให้กดปุ่มตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่แล้ว มันก็จะมี อะไรโผล่ขึ้นมาให้
ชึบ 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 ชึบมาแล้วแมม โว้มาแล้วโยโยเย โย โย ไปแล้วนะแบบวู้แบบ
รอด้วยนะ
รออยู่รออยู่มาเลยเขาบอกว่าใช้ไม้กระดานเหล่านี้เพื่อข้าม
รอด้วย
เขา เขาบอกว่าให้มาหยิบไม้กระดานที่ตรงนี้ พอเราไล่ไม้แล้วก็มาวางตรงนี้เลย
โอ
วางลง
้
ทิ้ง ข้ามไป กดไม้ครั้งหนึ่ง ทิ้ง โอเค กดไม้มาอีกครั้งหนึ่ง ทิ้ง
อันนี้หนูไม่ต้องอ่านเลยหนูรู้ว่ามันต้องทำอะไร
โอเค หยิบไม้กระดานมาอีกครั้งหนึ่ง ทิ้ง โย มาแล้วมาถึงแล้วยู กระโดดขึ้นไปตรงนี้เลย แม่มาหรือยัง พ่อไปรอข้างบนนะ
ไม่อะพ่อรอด้วย
กระโดดดึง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  เฮ้ยได้ไงแบบมาแล้ว เอ้ย ตกได้ไงเนี่ย โย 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 เฮ้ย มาแล้วแมม
อันนี้หนูเร็วเลยนะหนูไม่ต้อง
หนูมาหรือยัง หนูมาถึงหรือยัง วู้ โอ้ เอาหัวลงจู้ เอื้อ กิ้งกระลองกระลอง
พ่อรอด้วย
อู้หู
ปั
มา
ง
แมมมาแล้ว
ปัง
ยู
พ่อไม่กินหนูเลย
รอหนูลอยเหรอ เฮ้ย ใครเนี่ย เพื่อนเหรอ
เขาให้เล่นสปีด
โอเค เขาให้เร่งสปีดนะ ทำยังไง
กินแล้วก็แล่งไปแล้วก็วิ่งเลยพ่อต้องกินก่อน
โอ้ย พ่อวิ่งตกแล้ว
ใครมา
โอเค เขาไม่ให้เขาเขาให้กินคุกกี้ตรงนี้นะ จะได้วิ่งเร็วๆ กิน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  กินแล้วก็วิ่งเร็ว วู้ ค่อยๆค่อยๆ
มันไม่ค่อยๆเลยอะ
ยู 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 ย
ถ้าถึงนี่แล้วนะ
ู รอหน่อยสิ ยู
โอเค
ยู พอมาแล้วแมม เดี๋ยว ตัวเล็กเหมือนเดิม มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย น่ากลัวจังเลยตรงนี้
อันนี้เราทำเป็น เอ้ย เย่
เออ ทำไมพ่อไปไม่ได้นะทีนี้
ก็พ่อไม่เคยฝึกเล่นไงเพื่อนๆ
เหรอ
ถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ พ่อไปแล้วค่ะไม้กระดานมันตกแล้วพ่อก็รีบกระโดดแล้วพ่อก็เดินค่ะ
โอ้ ทำยังไงนะ
ไม่เดี๋ยวหนูสอนวิธีหนูจะกลับไป เอ้ยบึ้งใครเดิน
โอ้ทำแบบนี้
ใช่
กระโดดใส่ไม้กระดานก่อนโอเคโอเคพอรู้แล้วขยับออกมา
เดี๋ยวหนูไปก่อน เอ้ยอย่าบึ้ง
โอ้ย โอ้ยใครมาใครมากระโดดก่อนพ่อเนี่ย ไปไปก่อนเลยพ่อรอไปข้างหลัง ว้าย อุ้ยทำไมเพื่อนมาเล่นเยอะจังเลย มา
พ่อไปเลย
มาเนี่ยพ่อไล่แล้ว
ไปเลย
นี่ไงได้แล้วไปทีนี้ เขาบอกว่าห้อง ห้องของลูก พลสีทองเขาบอก
เขาให้ยิงมอเตอร์ให้หมด
เหรอเขาให้ยิงเหรอ แล้วเราจะทำได้ไหมล่ะ
ถ้าใครทำได้คนนั้นได้
เขาบอกว่าขโมยลูกพุดสีทอง เฮ้ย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 ยิงตรงไหนยิงตรงไหนแบม เอ้ยแบมแบม ปิ้ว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  ปิ้ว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  ย่า โอ้ยเราต้องมาสู้กับแมงมุมเหรอเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยยิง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  จะชนะแล้วจะชนะแล้วจะชนะแล้วชนะแล้วโย เออชนะแล้วยู ผ่านแล้วทุกคน ไปแล้วนะไปแล้วนะ ยูฮู ในที่สุด สู่อิสรภาพว่ายังไงคุณลุง คุณลุงว่ายังไงเอ้ยรอด้วยคุณลุงจัดการเราแล้วเอ้ย ไม่นะคุณลุง จะไปไหนไอ้หนูไอ้หนูตัวสีแดงมานี่หน่อยว้าย เออแบบช่วยพ่อด้วย เอ้ยคุณลุงจะถึงแล้วเอ้ย เอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอดคุณลุงวิ่งเร็วจัง ว่ายน้ำไปสู่อิสรภาพ ไปแล้วนะ
พ่อระวังมองไม่เห็นนะ
กระโดดดึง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 นี่ไงแบม พ่อไม่ต้องว่ายแล้วพ่อกระโดดในน้ำเลย นี่ไง อยู่ โอ้ ในที่สุด มาแล้ว ชึบ โอ้ย ชึบ ชึบ เอ้ย ชึบ โอ้ ในที่สุดก็มาแล้วแล้ว โอ้
อันนี้ง่ายมากทำเด่น
ทำไรเหรอ
อืม
มาแล้วจ้า โว้ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เช่นชัย เขาบอกว่ารอเกมอื่นของเราละ เข้าไปซีโอชนะแล้ว
เกมป่า
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะจบไปแล้ว
เย้ เย้ เย้เย้